อ้าวพี่น้องเอ้ยมุงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโหสิแน่นอยู่บ่นี่ลมมาสิบ่เอาไปแล้วสะบ่นี่
บ่ดอกบ่ไปเขามัดคักแล้วเดิ
มัดอยู่แต่ละส่วนเลยทุกงาน
มันโล่งอยู่นี่มันโล่งอยู่เวลา
สบายดีสบายดีมันโล่งอยู่เนาะ
มันหาจะย่านฝนฝนตกมาแล้วมันสิสาดเข้ามา
เฮ้ย
โอ้ยมีดอก
เรียกว่าเถิด
นะ
ฮะ
มีดอกผลนะ
บ่เถิดบริยานผลบ่
ไม่ย่านน้องน้อยเถอะคันเมียเจ้าบ่มามาแรงนี่เจ้าก็สิอยู่ได้อยู่บ่อยู่นี่นะหรือว่าเจ้าจะไปหาตามหาเมีย
เอ้า บ่เถิด
อ้าวเราเป็นมา
อันนี้มุ่งนะบ่เถิดเด้อ
อย่าอดยุง
จะอุดยุงมันจะอุดมือแรงหากแต่ว่าเจ้าสิอยู่ได้บ่บ่เถิดอันนี้
ไหน
บ่เพราะว่าอันนี้นะข้อยเป็นห่วงหมอนกับสาดบ่เถิดผ้าห่มยังว่ามันบ่หนาวดอก แต่ว่าหมอนกับสาดนี่แหละหลักๆเฮาสินอนแบบใดฮะ
อันนี้แหละแบบนี้แหละ
นอนอยู่หากแต่ว่า
คือสิล่มแล้วเตียงก็ได้เพราะแพทย์เฮ็ดเตียง
คือควรเร็วเลยแท้
บ่เทิดข้ามขึ้นตีนบ่คุ้งเด้
อืม
เห็นเห็นข่อยอยู่ว่ากล้องข่อยบ่วะ
แม่นอลี
เห็น
หางตัวนี้มันหักเนาะ
อืมมีแต่ว่าลงอีกนิดนึง
ลงให้มันคุ้งดินเนี่ยมันเราเดอะเดินด่างเดอะเดินด่างอยู่เนี่ย
จากที่พักรอภรรยาพี่น้องเนาะ
สบู่ยาสระผมบ่เทิด เพราะว่าเจ้าตัดผมยังบ่ได้สระเลยนี่เออโอเคโอเคได้ละ
นี่มันนี่แน่นตึ้งมันนี่ฮะ
สระผมเลยยังบ่ได้สระตัดผมเลยยังบ่ทันได้สระเดี๋ยวต้องอันนี้ก่อน
ขึ้น ขึ้นจนเมื่อยังบ่ติ้งมันนี่
อ้ายคักกะลีคักอยู่บัดนี้ถือว่าโอเคพักเศร้าไปก่อน
บ่เห็นว่ามันย่างมันทางอีกว่ะนี่
บ่รีดอก
มีแต่ว่ากระสั้นก็รบกวนป้าแตวอีกเทื่อนึงแล้วยืมหมอนน้ำเพิ่นเนาะขอโทษเด้
บอกพอลุงนั้นไว้แล้วทีนี้ว่า ให้พักให้เขายืมก่อนเด้อว่ะ
โอ้ฮันนี่
หมอนกับสารเนาะ
บ่อนบ่อนบ่อนแล้วนอนแต่เก่าแล้ว
เพราะว่า
เราเคย
ได้ยืมน้ำพอลุงนั่นแล้วเนาะ
เราเคยฮุบไปอันหน้าของน้ำเท่านึงน่ะบ่เคยในแม่นบ่ที่นอนนะ
เห็นบ่ว่าเถอะไทยฮุบนะ
มันลุกไปแส่ไปสัก
โอ้สบายได้อเส
เออ
เราจนสะอาดนะ
เราคนสะอาด เพราะว่าเรานอนของหมู่แล้วเราเอาไปตบให้คิดว่าสิได้มาพี่เนาะคิดว่าที่เฮาสิซื้อมาทันน่ะซื้อมาบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบ่อื่นแหละสิหาไล่เบิ่งตัวใดมันจำเป็นแล้วพอแพทย์สิหาซื้อมา
ครับเข้าไป
อันนั้นเด้บ่เทิดยาสีฟอกสีพันจะมีอยู่บ่
บ่
บ่มีอืมต้องได้ซื้อมามื้ออื่นเนาะยาสีฟัน
แม่นนะหลายอันอยู่ขาดเคินเนาะ
หลายอันหลายอันหลายแนว
เจ้าเชียร์หญ้าบ่น่ะว่าเด้อโอ้ดูอีหลีนี่แหละ
หญ้ายก
น้ำอยู่
คนดูพี่น้อง
น้ำยายุบ
ดูว่าบ่เด้อ
เห็ดคนดูซื่อ
เอ้าแล้วดูอีหลีได้
ผ้ามันจะเอาไปใช้แล้วผ้าเนี่ยไม่เห็นผ้า
ฮะ
ทางเงาะจ้ะบ่
เมียเอาไปแล้วบ่
บ่ดอก
บ่เทิด
บ่มันถือไป
โอ้
จะถิ่มแล้ว
เอาไม้มาแต่ไสบ่เทิดนี่
มันนี่แหละ
บ่าวแพทย์ เสียมเด้อมื้ออื่นเด้อหันเวียดเด้อ
เสียมพร้อมเนาะ
เสียมแถมด้ามเลยได้
เออเสียมด้ามเล็กหั้นแหล้วมันจังขุดบ่ได้หาด้ามใช่เนาะ
น้อยเถิดเนาะ
อืมเนาะ
เออ
ครับเอาใส่ด้ามเอา
หักแล้วเนาะ
บ่ยากดอกเสียมน่ะ
เจ้าหาด้ามใช้เองก็ได้บ่
น้ำไหม
ล่ามเราตัดไม้แถวนี้ใส่ก็ได้ไม้กลม
คันเสียมแถมด้ามมันบ่ค่อยแน่นได้คันคันเสียมคันเสียมบ่มีด้ามมาน่ะมันแน่นเอาเลือกเอาตัวแน่นได้
แน่นๆเบาดิเอ้ย
ลุงมีด้ามนะ
แม่นตัวบ่มีด้ามน่ะมันจะแน่นกว่า
เอ้ามันถึงใจเฮาอีกแล้วไปเฮาอีกได้ด้ามเนาะด้ามใหญ่ก็
ว้าย
คักมันความเราเด้จะได้ลำน้อยเฮ็ดเอาน้อยจะได้ลำใหญ่ก็เอาใหญ่
เอ้า เอ้ย มันน้ำหนักมันคุดไปก็คือผักแค่ว่าด้ามใหญ่
โอ้ยบ่เทิดยับไปยับไปแหละพี่น้องเอ้ย
ทางหญ้ายุบเด้
ทางหญ้ายุบบ่
น้ำเลยเนาะ
น้ำยันมันปักตีนเมีย
อืม โอ้ยแม่นบ่บ่เทิดยันยันปักตีนเมียบ่
อืมปักเบิดหั่นแหละ
ตีนเจ้ากับบ่เหลือวะดิ
ใช้เป็นใช้เกิบนี่
แน่แม่นความลาว
ได้ปักตีนเมีย
นั่นอยู่แล้วนะ
อันนั้นเด้หญ้าละเมินเด้บ่ทางบ่
ค้างค้าง
ไปหน่อยก่อนเนาะ
ขามันมากว่ะ
เพราะว่ามันลาย
ก็ได้อยู่เพราะว่า
ย่านนั้น
ลายอันเฮ็ดเด้
เขาสิทางแต่ยามค่ำเด้
ละ
ย่านมันถึกอันนั้นนะ
ลายอันเฮ็ดเนาะ
มีกระเจ้านะ
โอ้อันนี้ยืมของเขาเจ้าบ่
มื้ออื่นนี่เอาแบบนี้พอแพทย์ชื่อชาติชื่อหยังมาแล้วชื่อแนวกินมากินกับเราอยู่นี่เลย
มันจะถือ
เนาะ
ซื้อหม้อซื้อมีเนาะ
ซื้อมีมาต้ม
ซื้อถั่วพร้อมบวงพร้อม
หือพอแพทย์เอาในเฮือนเมียพอแพทย์
ถั่วนะ
แม่น
ถึกกันไม่คานแม่แผดอีกแล้วเนาะ
บ่ดอก
คะแนนเอาเมื่อเอามาแล้วเอาเมื่อเนาะ
บ่แล้วเอาให้เราเลยนี่แหล้ว
เดี๋ยวเบาดิ สุดก่อน
ขอเมียก่อนได้พอแผดเลย
คันมีหยังพ่อเอามาเขาก็เอามาให้ได้ในเฮือนเขาเอง
แม่นตัวใดเราช่วยได้เราก็ช่วยหั้นแหล้ว ตัวใดเราก็นั่นก็ได้
ข่อยยังขึ้นหาแนวเอามาอยู่ดิ
เพราะว่าเราช่วยได้เราต้องช่วยเด้บ่บอกคำไผเราต้องเอาเต็มที่เด้
พี่ค่อยยังเคยเอาทั้งชาติทั้งพ้อยมาให้น้องต้าเนาะ
แม่น มันบ่แม่นว่าแต่เราสินั่นได
พ้อยสองชาติสอง ตะกี้
แบบนี้ต้องเอาหัวกับหมูนึง
ยังบ่ได้ลำบากทำนี้
จานโอเจ้านะ
บอกแล้วมันบ่ได้มันบ่ได้ชื่อตุ่นได้เนาะปกติหมวดหวดมวยนี่บ่ได้ชื่อตุ่นนะ มันบ่คืออันพวกหมอนพวกหยังได้เนาะ
แม่น
เบ็ดไผใช่อันนี้
ของบ่เทิดโอ้ยเนาะ
มางานนี่แหละป้าชงข่อยนี่
ข่อยสิเอาหมอนเด้อมือเด้อ
เว้าลิจะมอนบ่
แม่นข่อยสิเอาหมอนสองหน่วย
ประสาท ขาดนะบ่
เอาหมอนก็จะหมอน
เอาแต่มอน
ชาติอาจจะชื่อชาติภาพโลกมันถือเป็น
อ่า
ชาติมันมีแต่ชาติยาวๆมันถือบ่เป็นในรถเฮา
ขาดยาวถือบ่ได้นะ
อ่าข่อยจะเอา
ลบออกวางดังพื้นดังไฟเฮาต้มมีต้มมันเฮ็ดกินเนาะ
ข่อยจะเอาหมอนน้ำเมียข่อย สองหน่วย เนาะ
อ๋อ
คนละหน่วยเนาะไอ้เทิดเนาะ
โอ้บอกคำไผก็ช่วยบ่เทิดลบยากแล้วก็ได้
อ้า เว้า
มันปักมันปักชงชุมเจ้าได้บางอย่างนะ
ซอยกันเนาะ
เพราะมันบ่ปักตกปักเสือ
แปลนได้เด้นี่โอ้มื้ออื่นนี่ต้องอันนั้นได้เพราะว่าเราเริ่มมาพี่เลย
เฮ้อเสียงยัง
ต้องให้มีเสียมมีหยังเตรียมพร้อมมา
นั่นภรรยามาฮอดแล้วก็เสียง
ว่าดอกก็ดีแล้วถ้าสบายแล้วมาฮอด
มาเอาเซลเซลรู้ล่ะกันภรรยาละมาน
หมาเห่าเบิดคืนบ่
คนงามเหยคนงามมา
อันแม่ป้าเราเว้าเมื่อคืนนี่ เสียงปากเรา
มาเห่าอย่างนี้เนี่ย
สามโมงป่ายเลยแล้วนี่
บ่เทิด
ฮะ
อันบ่าวอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเตียงบ่
บอกเลย
บ่าวเพิ่นเจ้าไปเฮ็ดเตานะ
บ่เพื่อนเจอนะ
บ่น้อยอันนี้บ่น้อยบางเจ้าไป
บ่น้อย
เออ อันเฮ็ดให้แล้ว
เฮ็ดเตียงขายได้
อืม
โอ้
คือบ่ให้ว่าเฮ็ดบ่ช่างเรา
เออทางในผู้ทางในผู้
ได้โทร
มันนั่นแหละถามมันนั่นแหละ แต่ในบ้านมันเขาเฮ็ดอยู่
โอ
มัน้หูจักอยู่ถามมันหูจักเลย
ให้แล้วไปช่างเตียงเขาต้องเอาเอาใหญ่เอาน้อยทำได้เอาใหญ่เร็วได้
อืม เฮ็ด ตัวมันเองมันจักแรกบางเถื่อมันก็เฮ็ดก็บ่ได้สั่งมันเนาะ
เอาเป็นเตียงลูก
เอาเป็นเตียงโลดมาเป็นได้ใดแล้วเราก็เฮ็ด
เอาไม้เส้นมาตีขึ้นเลย
อา
ง่ายแฮงขนาด
อ่ะ
เฮ็ดง่ายแรง
เนาะ กระตุกไปนั่นเขาก็ให้เราเฮ็ดถุงแน่ถุงแน่จังน้อย
เฮ็ดสูงประมาณเพียงเพียงขาเนาะ
อืมให้เราแก้วให้เราให้ค่าน้ำมันเรา
อา
ให้เรามาถ่ายน้ำเลยปั้นช่องให้เราเลย ดังประเทศเบาลิปั้นช่องคนนั้นคนนี้
<laughs> ปั้นข่อยเด้อบ่ดีเด้อ
เหมือนคำเข้าคำเข้าแล้วยังปั้นเป็นนะเลย
ปั้นช่องข่อยแหน่
น้ำกินก็ชื่อว่านี่บ่นะ
อ้า ชื่อวานนี้ว่าเถิดปุกใหญ่เลยว่าเถิดว่ะ
เราได้กินเนาะ
พอได้กินได้อันนี้ซื้อน้ำแข็งใส่กระติกน้อย
ลองจุกไป
เขาบ่อยากให้เด้
เพิ่นวาน
กุ้มหลายมือเนาะพูดง่าย
อยากให้ได้ว่ากระตุกกระได
แหน่กลุ่มหลายมื้อ
จุกน้อยบัดเขาเดียวไปเที่ยวไปซื้อมันไกลบัดนี้
แม่มันไกลหั้นค้าเรากินแล้วไปส่ง
เขาอยากมีเอาขับ
แต่ว่าจะว่า
เพิ่นน้ำ
มึงอย่าไปให้มันขับกระตุกกูได้เราอะ
เพิ่น <laughs> เลาบอกบ่ว่าเถิด
เออ
ไปงานค้าเพิ่นน่ะบ่ ย้านเมียเจ้าทับบ่
ยันขับแล้วเราล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
หัวบ่แฟนหัวยานละทับบ่
เขียนเอาทับกระตุก
มืออื่นนี่ค่อยจะเอาหมอนชองหน่วยเด้อค่อยจะเอาในเฮือนค่อย
อ้าวบ่ดีเอาในเรือนเจ้า
เอามื้อนี้ค่อยได้ค่าน้ำมันน้ำเพิ่นสี่แสนน้ำผู้ใหญ่ใจดี
อา
พ่อน้องแพทย์มอบให้แล้วเบาลี่ที่เอาหมอนมาให้ไอ้เทิดมื้ออื่นบ่แม่นได้อันนั่นกะเพิ่นมีน้ำใจต่อเฮาเด้เฮาสิดิ้งดูได้บ่ได้
แม่น ข่อยก็สิมาเบิ่งศาสตร์เบิ่งหยังอยู่ซินูเด้อบ่เข้าไปเด้อเข้าไปนี่เด้อ
ชื่อแล้วนะอย่าเบิ่งอย่างเดียวนะ
ซื้อมานำรถเนาะ
ซื้อหั้นแหล้วข่อยสิมาซื้อหั้นแหล้วมาซื้อเลาะเบิ่ง
อย่าว่าเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมา
บ่แม่นข่อยสิมาเลาะซื้อแล้วก็สิอันนี้
ค่อยสิเอาถ้วยค่อย
ศาสตร์ บ่วัดเอาถ้วย
บ่เพราะว่าเอาเลือกระไว้
สองสามใบนี่แล้ว
เจ้าต้องเอาระดับสามใบเด้อ
อ่า
สามใบบ่วัด
ถ้วยสมมติว่าถ้วยใหญ่สองใบแล้วก็ถ้วยน้อยใบหนึงเนาะ
มาวัดจะเอาถ้วยเด้อ
อ่า
ได้ได้
บ่วงได้จาน
คนละเล็กละน้อยก็บ่วงพร้อมแล้วเนาะ
ถ้วยกับบวงเนาะ
แม่น
ต้องคู่กันได้
เอามาอย่างซอยกันได้ก็ซอย
แม่น
เล็กๆน้อยๆ
โอ้
บางกำไพต้องซื้อ
ข่อยจะเอาหวดเด้อ
หืม
ฮะ
ข่อยจะเอาหวดเอาหากแต่ว่าหมู่หนึ่งข่อย
อ๋อ
พอแพทย์ได้ชื่อแต่บ่หนึ่งเด้อพอแพทย์ก็หมอ
บ่มีเด้อหมู่หนึ่งเด้อ
หม้อหนึ่งกับหม้อแกงพอแผดกับสาด
ข่อยจะเอาหวดเอาข่อยจะมาซอยบ่เทิดเอากับสาวใบ
เออสัญญาได้แต่ละคน
สัญญามืออื่นนี่ฮะ
ไปสัญญาว่าจะได้ถ้วยครับพวก
โอ้ดีใจแฮงข่อยแต่ละคนมีหยังมาสมทบกันช่วยกันนี่
ซอยกันนะนะมาสมทบซอยกันนะนะ
แม่นางซอยได้ก็ซอย
เจ้าได้หวดบ่ข่อยได้หมอแต่ที
เพราะ
แต่ที่หลักๆกับข้าวสารเด้อเฮ้ยยังบ่ทันมี
บ่าวเทิดดีใจอยู่บ่ไอ้น้องอยากช่วย
ข้าวสาร
ข้าวสารเดี๋ยวข่อยก็สิหามาเด้อ
จากโลที่สอง
ให้ถือว่าเป็นไอ้
จัก
ว่า
น้องกันเนาะบ่ต้องแพทย์เนาะ
โลจักสองมาก่อน แม่นช่วยเดือกัน นับถือกันเป็นอ้ายเป็นน้อง
แต่เช้าได้
แต่เล็กแต่เล็ก
เพราะว่าเธอต้องการกิน
แล้วก็บ่มีเนาะอันนี้เฮาก็ได้
แม่นเราต้องช่วยกัน
คะแนนอย่าไปอีกได้เมื่อแรงนะ
บ่แล้วเราใช้เบ็ดแถวนี้ชื่อไอ้บัด
บ่เทิดแรงกันใส่เบ็ดก็ใส่แถวนองนี่เด้อเพราะว่าเมียมาบางเทื่อเมียจังเห็น
แถวนี้นะเถิดบ่เทิดแถวนี้นี่นี่เรารอมาแถวนองนี่
คนขยันนี่ละเป็น
พอได้กินพอได้กินใช่ป่าจะท้องเฮานี่นะสะ
ประเภท
แล้วมันสิมาฮอดตอนใดเนาะ
ก่อน
นิดหน่อยแล้วก็ฮอดเลย
เขาว่าฮอดบ้านน้อยบ่เห็นมันน้อยเลย
ไผเบาให้เจ้าพังกินนี่
กินน้ำอ้อย
เพิ่นเล่าสู่ฟังบ่หึ
แม่แต๋วเนาะ
แมน
ลลูกแม่แต๋วว้าว
ครับเขาว่ามันโบราณทาง
ลักนางมากระทุนเขายิงกิโก้กระปอมโลขึ้นมาทางหินน้ำอ้อยแล้วว่าสัน
คือบ่บอกเพิ่นแน่ถ้าผู้เห็นนะ
พอจะได้มากินแรงเหรอวะ
เนาะพี่น้องเอ้ยถ้าผากพังน้ำเด้อพี่น้อง FC บ่แถวใกล้นี่ก็ได้ถ้าเห็นสาวใบอยู่แถวหินน้ำอ้อยเนาะ
เอาอย่างนั้นไปถามหาเลยมันบ่
ก็ บอกสาวใบมาหาบ่เทิดอยู่ที่ดินเนาะเพราะว่าอยู่บ้านใกล้นี่เพิ่นก็ติดตามเฮาหลายได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเพิ่นติดตามเบิ่งเด้
เอฟซีหลายได้อ
เพิ่นติดตามว่า มาเอาใช้แล้วเตรียม เอา FC บ้านหนองสะ
อา
FC บ้านหนองสะยังว่าให้อยู่พูดแล้วโอ้ยอย่ามาอยู่ข่อยไปหาหน่อไม้แล้วข่อยย่าน
โอ้บ้านหนองช้างนะ
แมนเป็นเบาหยอกเด้
เจ้าเคยไปบ่บ่าวเทิด
ใช่
บ้านหนองช้า
บ้านหนองชา
แม่น
มาหนองสะพังมาหนองสะพัง
บ่นะบ้านหนองสะนี่นะ
เออ
นี่ทางมานี่ทางนี่
บ้านพอตะอึง
เลยบ้านบ่อชิงนี่
บ้านอิหยังก็เลยบ้านอิ
บ้านพอตะอึงนี่เนาะ
อืม
หยังก็
เลยบ้านบ่อชิงมานี่
บ้านหยังเลย
หนองสะ
บ้านหนองช้า
บ้านหนองสะพังนั่นแหละบ้านหนองสะพังนั่นแหละ
แม่น
เออน้องสะพัง
หนองช้ากับหนองช้าเด้
อืม
หนองจะพังกันอยู่พุ่นเด้
บ้านหนองสะ
ติดกันบ่
บ้าน บ่ได้ก็แต่ก็ไปน้อยเดียวนะเนาะ
ติดกับน้องสะพัง
แม่นยับมาพี่แหละขึ้นมาพี่แหละ
แม่น แม่นอยู่ฮะ
เออ
ติดกัน
ไปเพิ่นแล้ว
เลาะไว้แถวนี้เนาะนี่มาเถิดจะต้องมากองร่วมกันข่อยวะ
บ่ได้เอายาฉีดมดฉีดกันมด มอดกินไผว่าฮักได้นี่
เป็นได้บ่บอส สิไปใช้เพชรน้ำมอเทิดบ่
นอนใช้เวทน้ำบอดเทิดเลยบ่เนาะ
FC คอมเมนต์อยู่ใด
ฮะ
บ่เทิด
FC คอมเมนต์
สิให้นอนน้ำอยู่บ่นี่
อ่า
ข้อยสินอนใช้เพชรน้ำเจ้านี่
นอนนอนนอน
เอ้ยนอนเป็นหมู่จ้ะเนาะ
มันจะหลายคนแหละมันจังอัน
ยังม่วนเนาะ
เออ
โอ้ยมื้อหน้าก่อน
จังม่วน เมียคอยสิเครียดเด้
เนี่ยก็สิเครียดนะ
นอยว่านอกใจ
ว่านอกใจได้มันนอนเป็นทุกที่บ่ได้บอกเด้บ่ได้ได้
โอ้
ลูกชายแห่งถ่าใส่เบ็ดอยู่เนาะ
แม่นลูกชายยังถ่าใช้เบ็ดอยู่ได้ฮะถ่าการเบ็ดอยู่
คุณจะไล่ใส่ไปกบหมานคือเก่า รอบสองรอบสองกะ
รอบสองตุกไพ่เบิ่งเขารอบสองเนาะ
รอบสองกันมาที่เก่าว่ะปีไหมมาหาเงี้ยงมาเงี้ยงมาเงี้ยงว่ะเออยัวลูกเพิ่นอยู่ใช้อยู่ใช้ว่ะ
พาลูกไปน้ำมันช่องเทื่อเลยบ่เดี๋ยวนี้
แหม่
อ่าตัวเขา
สี่เลยไอ้ไปนะ
อยู่นี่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 ว่ะผู้ลูกบ่เห็นอยู่ไหนอยู่ไหน
โคมได้ได้อยู่บ่มีพ่อแม่เป็นผู้ถือ
โคม เบิดที่ไอ้
ถือบัญชีคน
บดชีเลย
เบิดที่เลย
หุ่งชื่อชำสารพระภูมิ
ให้ลูกย่างกลางบ่
ให้ลูกย่างก่อนข่อยย่างน้ำหลัง
ให้ลูกย่างกลางเนาะ
แม่น
แม่ก็ไปอีกบ่ฮะ
ระวังงูเหี่ยวแขกกระปอมเด้อ
แม่ก็ไป แม่ได้เป็นคนใส่นะเมียข่อยนะ
ระวัง
อืม
เราใส่เบ็ดมานได้
ได้เป็นชิปคุณบ่
เป็นชิปพุ่นได้กบอะ
อืม
ได้หลาย
ข้อยก็ใช่อยู่พอได้แก้วกินเทื่อนึงล่ะ
แต่ว่ามีมีมีเมื่อนเราใส่นะพยายามเที่ยวกลางคืนในครบตัวเดียว เบิดคัก
อืม
วันวันศิลบ่
ข่อยวะ โอ้คือกัน
ถ้าเป็นวันศิล
มือมือ
แนวหลาบเนาะ
แนวลาบข่อยแนวแนวขี้ข้านกูเบ็ดแท้ข่อยวะ
มือช่วย
ได้กบตัวเดียว โอ้ตอนเช้ารวมแล้วประมาณเจ็ดแปดตัวนี่แหละ
ทำสิป่น
ได้พอป่นนะพอกิน กินป่นกบก่อนได้จังออกมาแต่ละมือเนาะ
ทำไมต้มผมบ่
กินป่นกบกับหน่อไม้ต้มนี่อยู่บ้านเฮาทำนั่นแล้ว
ถ้ามีหมอหนึ่งหมอหยังแล้วก็หาหน่อไม้มาต้มได้ เพราะว่าก่อนหน่อไม้บ่อึดแถวนี้
โอ
เออฉันสิ้กินเด้
เนาะบ่เถิดเนาะขอยสิหาหมู่หนึ่งมาพร้อมเด้อ
แต่ว่า
มีอันไหนเนาะ
เรื่องของน้ำของในเบิ่งตู้เบิ่งหยังซะก่อนเนาะ
โอ้ยเฮาบ่พาเว้าตัวนะ
ต้องได้เฮ็ดอยู่แล้ว
แต่ว่าบ่เทิดข้อยสิถามเจ้าสมมุติว่าห้องน้ำนี่ สมมุติว่าข้อยสิซื้อท่อมานี่ เจ้าขุดเองได้บ่ขุดได้บ่
ได้
อืม
แค่สมมุติ
ขอเองก็ได้
ขุดเลยว่าเฮ็ดแบบนี้นะ
ชื่อหรอวะ
เอาแบบ
ขอเองก็ได้นะไม่ธรรมดา
ก่อเองก็ได้
อืม
โอ้เลย
บ่เอาแบบอันห้องน้ำบ่สิงนี่นะบ่ดิ
คักแล้วนะ
เฮาเอาสังกะสีแอ้มเอาแบบของบ่สิงนี่
ได้ได้ได้เป็นเรื่องง่ายๆ
เอาเฮาต้องแบบอันนี้ก่อนได้
ประหยัดงบ
ประหยัดงบแดตามที่เฮามีงบหั้นนะพี่น้องเฮาสังกะสีแอ้ม
ก่อนอื่นนะเอาตูบก่อนอย่างนี้นะ
แม่นแต่ก่อนอื่นก็ต้องโฟกัสที่ตูบมันแหละก่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาก็เว้าเผื่อไว้เนาะ
เอาวันนอน
พี่
แม่
วางแผนไว้หั้นนะ
มาทางนี้มาทางหยายุบทางเจ้าสิอยู่พี่
เผื่อมีผู้อยากสดอยากช่วยเนาะ
แม่นถ้าว่า FC หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเข้ามาอีกอะ
ทางบาบอสพี่หยายุบนะ
มาได้เนาะเรื่องยังขาดหลายอย่างอย่างแนวหลายๆแนว
พี่ทางว่างนี่ไอ้เทิดวางหลังไฟนี่
ทางว่าเจ้าสิจูไพ่บอลเจ้าสิหนึ่งเข่าพี่หยายุบนี่
อืม
หยายุบทางนี้
ทำมันมีผ้าเนาะ
ทางนั้นมันอยู่ไกลอยู่ทางนั้นนะทางจัน พี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ก็ได้เฮ็ดจังไดเนาะ
พอแพทย์กินเบิดแล้วบ่มิมน่ะพอแพทย์
นิ่มน่ะค่อยลองเล่าแล้วนะ
เบิ่นเลย
บอกเราไว้ให้พ่อใหญ่บ่
แม่น
อยู่ในบ่อรถน่ะเรานะมากิน
เห็นอยู่ในนี่ฮะ
อยู่ไส
ผมคิดว่าเห็นอยู่ช่องห้างไงนี่
อยู่ไสบ่เทิด
อยู่ใช่น่ะ
หึ
อยู่ไสป่าละเมินนี่ฮะ
บง ก็บงน่ะ
อย่าไปเอาเนาะ
ไปเอาไป
มือเดียว
มืดยังเอา
เอามานี่เลยเอาเมื่อบอกเราได้
บ่ได้บอกกับไผขี้ญาติข่อยฮะ
บอกข่อยเอาได้เด้ทำนิ่มนี่ข่อยประหยัดได้
บ่ดอกไผย่านนะกูอะ
เว้ย ย่านดีกว่า
ข่อยย่านหยังอะนะ อืมข่อย
โหดอีหลี
ข่อยตีนยุมเอาตีนยุมเอิกเอาได้ข่อยนะ
บอกกับไผโหดเองแล้ว
อืม บ่ยอมยอม
ข่อยประหยัดได้ทำไมมิมน้อยๆนี่
ทำเหลว
ใครไม่โตข่อยยังเอาหัวชนมาเลย
ข่อยย่านได้ข่อยข่อยแล่นข่อย
เอาคนนิ่มบ่
เอาฮอดเมม
ทั้งต่อแห้งจะว่าทั้งให้มันใหญ่ข่อยเอาหัวเอาหัวรุ่นเอารุ่นเอาสองบาทข่อยฮุบลงมาเฉย
อืม
ไปเอาบ่จัดอูแม่ทั้งมิมจัดอู
แต่ว่ารอบมื้อเนาะว่าเธอจะจูดเนาะ
ย่านบ่
อืมมัน
จูดนี่เราต้องพุบไปพุ่นนะ
เอาบ่
มือนั่นข่อยยังตก
มันยังบ่ตายครับ
แม่นไหม้จูด
โอ้ย
มันเบียกใหม่
บ่ไหม
พบยังมิมนะ
เอามันที่ตอดได้
โอ้ยมันมันมันไม่ไร
อืม
โอ้ยอย่าติดตัวข่อย มันเหมือนแมงวัน
โอ้ยข่อยอยู่ตัวยัง
แม่นอยู่
มิมมันก็เพิ่งน้อยหั้นแหล้วมิม
ถ้า
บ่
มันก็ตอด
แมงวัน
เลี้ยว
คือกัน
ก็มันบ่ตอดถ้านิ่มก็ตาโป
ตอดอยู่บ่ไอ้เถิด
ตอดตอด
ห่าน
คันเอากลางคืนน่ะ
เอาคืนละตอด
คันเอาแตะเว้นบ่ตอด
มันห่อนเนาะ
อืม
ว้าว
ไป เอ้า
ข่อยยีฮุบ
คืนใจเย็นหุงเอาบ่จะบ่ไต่โคมยังเอาเนาะ
ข่อยยีฮุบมาด่ะเอาให้
มันบินลงมาหลุมมันทำน้ำไปโคมมันแล้วก็มันอ่ะ
ข่อยที่ให้ตู้กำไพถือหมวกกันนอกแล้วงวบนั่นลงแล้วข่อยปล่อยเขาในในแล้วอัดไว้ไปดิ
มันบ่ตอดข่อยนะ
ประเดี๋ยวได้
มีชาบ่
ญาติจะบ่
โอ้ย
เจ้าแล่ลิ้นออกมาบาดนี้แล่ลิ้นออกมาแล้วกินเลย กินนิ่ม
คนกินนิ่มบ่
ข่อยจะกินน้ำนิ่มแล้วข่อย
ย่านแต่ พอแผนญาติข่อยญาติน้ำข่อยข่อยจึงบ่จะเอานะ
จำ
อืม
หางใหญ่ช่ำวะบ่เคยเห็นสองห้างพู
ใครเนี่ยแต่ข่อยได้อันขากล้องเนาะแต่เป็นขาน้อยๆนั่นน่ะล้มเลย
แม่น ลง
สองหางนี่อยู่กลางกอบงไหน
คักกะลีได้บ่ดีขากล้องเจ้านะ
แปลนอยู่บ่
นี่
โอ้ยกลางกอบง
สมราคาเลยสี่แสนนะ
ชอกหาจนบ่อยากเห็น
สี่แสน
แต่ว่าก็คุ้มได้กว่าตัวนั่ง
โอ้
หาคุกแล้วดิช่ะ
รถเป็นสามแสนแล้วอะ
สามแสนห้าข้อยซื้อ
ฮะ
ของค่อยก็แทนปลายนั่นนี่เนาะ
ไปอยู่ในกล้องมันนั่นจนใต้โคมจนรุ่นว่าอยู่ใต้
อืม
สองแสนห้าข้อยซื้อนะ
โคมยังหาพุ่นแหละ
ตะกี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็ขึ้น
อืม
แต่กี้
แล้วก็ว่า
แต่กี้เดี๋ยวนี้บ่ได้
คือคนขี่บทางเที่ยวเนาะก็บงเนาะ
เพราะว่าเรตเงินขึ้นก็สิขึ้นนำ
เดี๋ยวนี้อันนี้นะมันแปลว่ามาตรฐานอยู่เพิ่งเติบอยู่แต่ก็บ่เฮิงบ่เฮิงก็เบิ่งกันแหล้วก็แต่ว่ามันพกพาสะดวก
แม่นเอ้อ
เฮ้ยเรื่องไหนอะนะ
คักคัก
ถือว่าภารกิจเฮาก็ถือว่าชำนี้วันนี้เนาะพ่อแพทย์
มุงเย็นจ้อยๆส่ำนี้แหล้วก่อน
มันค่อยคำลงแรง
อืม
มีแต่ว่ามุ้งนี่ก็ได้กับบ่เทิดก็เฮ็ดชายเอาเฮ็ดหัวเอา
เออ
เนาะบ่เทิดเนาะ
เรามีวิธีแล้วเนาะนะ
บัดสินอน
แล้วลวดก็มีแล้วนะนี่มัดลวดก็ได้นี่เด้
แม่น
เฮ็ดหูมุ้ง
มุ่งกับมุ่งเกตป่ายังดีเด้บางเทื่อเราบ่จากกลางก็แล้วอุดอุดยุ่งนี่ก็มีไปเบิดนี่เสือ
เออเราจูดแล้วชอดเขาในคืนน่ะ
ยากันยุงก็มี
เสือก็จัดยุงสองพอดี คู่คนหนึ่งกะ
แบบว่าพอ
จำบง
แจ้งยังป้อง
แพทย์จัดจัดให้แบบ
แต่หัวแรงอะนะมัน
นักเลยบ่
ลายนะเนาะ
จัดหนักอยู่
ตอนแรกก็คนไหนแจ้งเนาะ
จัด
นัก
ปัด
นักเติบแล้วทั้งยาอุ่นนุ่ง
เด็กปัดแล้วก็นั่น
แต่ว่า
ทั้ง
ยาอุ่น
ไอ้เทิดน่ะห้าม
แหละ
ยุงพร้อม
ติงไปทางไหนรอเมียกันหน่อย เจ้าไปตามหาเรามาบ่เห็นเราไปอีกได้
ต่างคนต่างสวนทางกันได้เนาะ
อ่า
อืม
ต้อง
ถ้าเมียอยู่นี่แล้วว่าเธอเด้ข้อยคิดว่าเมียเจ้าต้องกลับมาต้องมีคนส่งส่งข่าวบอกว่า เมียว่าเจ้าอยู่นี่แล้วสิมาเองมีคนบอกเรา เพราะว่าคนติดตามคลิปอยู่เด้ข้อยไปท่าหัวสร้างนี่เพิ่นยังรู้จัก
ครับผมครับผมเป็นพรุ่งนี้เลยครับนี่
มามันไปหยังอะนะ
นี่ไทย
มึงมาแต่ไส
แล้วแล้วก็
มึงไปหาผู้ใดอีก
คือถ้าปางมามี
อืม
มันที่ว่าในใด
เราสิถามนั่นบ่
อ่า บอกมันถ่ายอยู่นี่มันไปใช่มาเนี่ย
เครื่องครัว
ไปหาเจ้าไปที่หาจังไรแล้วก็ว่าไปหาเจ้าอยู่แล้วเพราะว่าเจ้า
กินเนาะแม่เนาะ
ว่าว่าถ่ายอยู่นี่เขาเดียวมือเอานี่จะน้อยมาว่าสันจนแจ้งจางปาง
แหม่
แล้วก็เมื่อยถ่าแล้วอะ
บ้านนี่ไปแต่เว้นๆอยู่แล้วบ้านนี่
นี่นะ
จะได้
บอกบ่าวเทิดก่อนเบิ้ง
เข้าดีบ่
ข่อยมีอันบ่าวเทิดมื้อนี้นะมื้ออื่นนะข่อยมีข่าวดีข่อยซื้อมี่มาให้เจ้า มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกให้ข่อยซื้อมี่
โอ้ มีแก๊สหนึ่งลังหนึ่ง
ไปดิ แม่นมีแก๊สหนึ่งไข่แปะหนึ่งข่อยซื้อมาให้เจ้าน้ำมันพร้อมอืม
ไข่แตะหนึ่ง น้ำมันทอด
เฮ็ดกินหวานนี่เนาะ
แม่น
กินน้ำกันบ่เฮ็
ทอดกิน
กิน
ดกินน้ำกันบ่
กินคันเจ้าอยากก็กิน
ใครอยู่เฉยเนาะบ่บอด
เพิ่นบุคิดที่อยู่แล้วเนาะผู้ใหญ่
แม่น
พ่อสิมีแห้งเนี่ยเนาะบ่บอด
ใจดี
เพราะว่าเราต้องได้มาช่วยบ่เทิดนี่ได้เฮ็ดตูบเฮ็ดหยังได้
แม่น อันนี้ก็เพิ่นได้สร้างเบ้าลิแล้วก็คือแม่ใหญ่ใจดี ผู้เพิ่นเคยซอยชดซอยเบ้าลิตลอดมาคือกันผู้นี้ก็เพิ่นชื่อคุณแม่นันซิลิเพิ่นชื่อ
โอ้ โอ้ โอ้
ชื่อมวนแท้
ชื่อม่วนแล้วผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ม่วนชื่อเพิ่นแม่นันสิริ
เพิ่นเบิ่งอยู่ อันนั้นได้เพิ่นเบิ่งแล้วก็เพิ่นบ่ได้เว้าหลายอีกเพิ่นก็บ่ได้ทักมาทักหยังเพิ่นโอนเงินเพิ่นก็โอนโลดโดยบ่ได้ทักมาอีก
โอ
แบบว่าเพิ่น
้
ลืมแห้งนะเนาะ
เชื่อมกเชื่อใจเด้เพิ่นเชื่อมกเชื่อใจว่าเออเฮาก็บ่เคยอันแบบว่าเฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังว่าซั่นซะ
โอ
เพิ่นก็จะนี่เลยแล้วก็เพิ่นเป็นคนใจบุญแบบว่าเพิ่นช่วยแล้วบ่ค่อยบ่คิดเล็กคิดน้อยได้
้ แม่นซอยคือซอยเนาะ
คือช่วยช่วยแล้วคือคือว่าแล้วเนาะ
คะแนนมันคนขาดโอกาส แบบว่ามีหยังกะคะแนน
บ่เทิดนี่เราอันนั้นเด้
จะได้มาอธิบายกับเพิ่น
แม่นเราคนหมู่บ่อยากให้โอกาสเราหาดีแล้วเราได้โอกาสจากผู้ใหญ่นี่
มีแต่เจ้าตั้งที่ตั้งใจได้บาเทิดเด้อบัดนี้เด้อ
พี่น้องเนาะ
มักเว้าแบบเบาจ้อยแฮงแท้
จังไดกะ
เว้านะ
เอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจั่งใดก็ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละพี่น้องเนาะนั่งเด่นนั่งหัวนั่งโอ้นั่งลมกับบ่าวเทิดพี่น้องเนาะเส้นตูบผาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อ
เจ้า เราก็บ่ได้ค่อยได้เข้าวัดบ้านเฮาน้อยเถิด
เฮ้อพี่น้องเนาะเราสิได้ดำเนินบางทีอาจสิแล้วพี่น้องมื้ออื่นนี่บางทีอาจสิยันบ่แล้วพี่น้องเนาะ
บ่ดีได้เราก็เลยจัก บ่ได้ค่อยลงมือเป็นคือเฮา
เอา
ต้องค่อยเฮ็ดไปแล้วน้อยเถิด
โอเคพี่น้องจั่งใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์แหละพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราแหน่
บ้านเฮา
ให้พ่อน้องแฝดแน่พี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทุก
บ่ได้ว่าว่าทางนั้นบ่ดีทางนี้บ่ดีบ่ดีบ่ทาง
กำลังใจที่เข้ามาติดตามและคอมเมนต์เนาะพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดี
บ่ดีเบิดดีเบิดแต่ว่าบ่ลือหั้นนะ